คลิปนี้ก็เป็น full game นะครับ ที่ผม timing ดีมากนะครับ ในด่าน Chalet บ้านเกิดหลังที่ 2 ซึ่งสนับสนุนโดยร้าน Lemon Shop อีกเช่นเคยนะครับ ร้านรับเติมเกม R6 ราคาถูกสำหรับใครที่กำลังมองหา R6 Credit ก็มาเติมกับร้าน Lemon Shop ได้นะครับ ลิงก์ใต้คลิปเลย มีใครทำ rotate ได้ไหม
ทำแล้วไม่ใช่
ผมอยากได้ตรงเนี้ย
เอองั้นคุยกันเลย
ping 3สวยมาก อุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ
มาหน้าต่างสองตัวเลยเบอรี่อ่ะ
เคนายมาแล้ว
นี่ใส่ผมนะ นี่ไงโดนโดดข้างล่าง เข้ามาแล้วร่วมเกม มีสามตัวไลบรารีสองตัว
เอาไอ้เหี้ยไวไดบูขึ้น
เข้าไหนบ้างครับ
ดูกล้องโซล่าหน่อย
ไรบาร์มาในบู
ดูอยู่ดูอยู่ทิ้งโซล่าเลย
ก็เป็นเคนายดัน
กล้องไม่มีขนมแตกแต่แรกแล้ว
โซเฟียตาย
ครบแล้วเหรอครับพี่
เปียโนตัวหนึ่ง
เป็นโนเจ็บครับเป็นโนตาย
เป็นโนค่อย
ดูกล้องโซล่าครับ
ไม่มี
อุ้ยเมาส์เป็นไรเนี่ย
เป็นโนนะตัวท้าย
เชี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยิงไปสามไม่ตั้งใจเลยไม่ผมยืนโฮแต่แรกอ่ะมันต้องมีคนอื่นมาดูกล้องให้ไว้ยคุณแฟร์
บาบาบา
หรือไม่คุณแฟร์ก็ต้องเป็นคนค้ำให้ผมเองเว้ย
going back going back
เออเออ get ใช่ปะตามนั้น
เดี๋ยวผมงั้นนั่นแหละผมก็โดนอะไรที่อยู่ข้างนอก
อะไรนะอะไรอยู่ข้างนอกนะนอกอาคารเลยเหรอ
ใช่มันยืนอยู่นอกอาคารนู่นเลย
แล้วเนาไกลไปบางที
อะไรอ่ะ
มันตึงเปลี้ยตึงเปลี้ยแบบนี้วะ
เขาตีเป็นอยู่เมื่อกี้เหรอ
คุณเมเซอร์
ล็อกล่างล็อกบนหนา
ฝั่งนู้นจะแชมเปี้ยนเก่าคนหนึ่งดูดิ
อ๋อไม่กลัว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 ผมไม่แคร์ผมแคร์ว่ามันตีเป็นไหมซึ่งมันก็ตีเป็นมันก็จบแล้วเออแค่นั้นแหละมันไม่ต้องเกี่ยวว่า rank อะไรอ่ะแพลตินัมตีเป็นผมก็ให้เกียรติอ่ะมากกว่า diamond เดินเข้าไปยิงเข้าใจปะ
เห็นด้วย
แค่นั้นแหละมันง่ายแค่นั้นเลย
ในฟอสเบสสองแผ่นด้วยเนี่ยรอบนี้ผมกันชั้นสองนะครับ
เดี๋ยวเอาโล่ไปตั้งเท้าเอ top blue ให้หรือจะให้ไปวางเมษาเดียว
โล่วาง top blue
แล้วกันเออแล้วก็มีกระโดดมาให้อ่ะ
เอาแจมตรงไหนไปครับ
วางดักโดนเข้าก็พอแล้ว
เคเหมือนกัน
แล้วแต่เลย
เซอร์
ว่ามันเข้าเร็ว
Bomb located by
เชี่ยกูจะโดนแดงเข้าหัวไหมเนี่ยขอร้อง
ไม่เหรอ
อาลีนังตังโมตงโซ ตงโบ
ไอ้บังนี่มันเอา
หน้าต่างไซส์2ตัว รีเพลขึ้นไลบรารี2โอ้ยโดดเข้ามาแล้วครับโดดเข้าไลบรามาแล้วเป็นไร
อะไรบาตาย
ป่า
โดนเล่นจากมัด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ล่างบัว
รูมนะ
โดดเข้ามาอีกตัวอะไรบา
ล่างบัว เออ
จอพับไอ้เหี้ย
ลงล่างบัวนะ
ผมอยู่นะ ปูข้างล่าง
เออ
เมนดันครับเมนดัน
มัดรูมมาระวัง
วิ่งฮอลเวย์ครับอินสี่
ยานาใช่เปล่าหรือตัวปลอม
ตัวจริงครับตัวจริงเมื่อกี้ติดแหนบ
ตาย
ตาย เปิดหน้าต่าง
ข้างในด้านบน
เชนายบน
ดีฟิวดรอปไลบาร์ขั้นสอง
อืม
นอกเกมตัวหนึ่ง
ปล่อยให้มันดันเข้าหาได้รอคอร์สเลย
เหมือนคอเราไปเดินเข้าเคนายตรงห้องนู้นครับไอ
เปียโนดัน
ออฟฟิศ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 
เปียโน
เยับ
เออเดี๋ยวผมรออยู่มีออฟฟิศอยู่
ใช่ผมเอฟเน็ต
ไม่พีคผมไม่พีคนะมีโล่เออ
ครับผม
พอเล่นโดนนอกมัดหลุม
ไอยาน่ามาจากเวทข้างล่างครับ
อ๋อเวทโอ้เวทเมนโอเค
แอบปูมัดรูม
ไม่อยู่ฮอลเวย์ยัง
ไม่แน่ใจครับ ไม่มีกล้อง
มารอพีกอะเราก็รอ
ยันหน้าตาย
สวย
เอาติดแถบฟอน
อ๋อติดแถบคน
ติดแท็บไหนวะในมัดรูมาดิ
มัดรูมมั้งทำไมผมไม่ได้ยินเสียงแถบวะผมอยู่ข้างห้องแม่งเลย
เออ เออ ผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ประตูก็แตกแล้วด้วย
เชี่ยเมื่อกี้ทามมิ่งเกือบแย่ละ
ใต้ดินอยู่ชั้นสองทีม
แต่
ใต้ดินอยู่ชั้นสอง
คิเช่น
เฮ้ยคิทเช่นด้วย
ฉ
ไอีเชี่ยเล่นอะไรวะเนี่ย
ก ฉี ก
กูไปไม่เป็นแป๊บนึงนะ
อาซาวาไมด้านบน
มันต้องการเจาะเด้เอามิ้วไปไว้นั้นได้เลยเดี๋ยวผมเอาไฟฟ้ามา
คอมโบคู่แคสเซอร์
ได้ครับ
เออ
อุดโดน
บล็อกบายพอเปล่าวะ
มาไวนิดนึงครับคุณซัมติงหาห้องไม่เจอคุณเจสซี่อ้าว
เดี๋ยวเอาบล็อกบายมาให้ จะกดดักกากบ้าก็บอก
ธรรมดานะ <laughs>
Protect the bomb.
ด้านบนเลนไหนป่ะพี่เวิร์ด
เป็นออฟฟิศ2แผ่น
เรียนใส่หน้าเลย
ออฟฟิศเมษานะ
อ๋อโทษโทษ
ใช่ไหมมันแหลกจังวะ
ออฟฟิศเมษาเอาดิ ถ้าเกิดมันดันเข้ามาออฟฟิศอะเดี๋ยวเล่น vertical จากไอ้ข้างล่างให้ลูกซองอัดตูดให้
5 seconds to insertion.
แม่ไม่กลัวผมก็ดีใจแล้วครับเกมเวเนี่ยครับ
Surveillance online. Op 4 has the defuser.
ลองมันเดินไหลแบบโคตรพ่อโคตรแม่โง่ตรงเวทเมย์นะผมมีลางสังหรณ์ว่ามันจะ <laughs> โง่ชิบหายไปป่วง
มันโนเบนอยู่นะมันเข้ามา
จริง
เบื่อ
เออแต่
ทุกตัว
ตาม
ว่าเฟิร์ส
เมนครับ
ยังไงรัดละ
รัด
หน้าต่างใหญ่ห้องนอน
โหฉลาดอยู่นะ
โอ้ยเฮ้ย
รัดเคนาย
วางแผนเรื่องอำนาจเก่งอยู่นะ
โดนขึ้นโดนไม่ใช่แน่ครับ
ต่างใหญ่โหน
อยู่เคนายแล้ว
ต่างใหญ่ห้องนอนโหน
เมนล็อกประตู
ยังโหนอยู่หน้าต่างอ่ะ มีใครจะรันเอาปะ
อัพไซด์ดาวปะวะ
จะไม่มี
มันไม่ได้โทฟี่มันการรันเอา ข้างบนชั้นสองระวังนะ มีคนเฝ้าปะเนี่ยอ๋อมีแล้ว
ช่วยอยู่ แปลพี่เขาอยู่นะ
รันเอาได้ว่าหน้าต่างใหญ่ตอนเนี้ย
หน้าต่างเปียโน ผมไม่รู้ข้างนอกมีเค
ดูกล้องให้ครับ
โอเคโอเค
มอลหรือเปล่า
ไอ้ไลบาร์เยน่าน่าจะเป็นตัวปลอมเช็คอยู่
ผมจะวิ่งโทฟี่อ่ะตลอด
เจ็บหนักหนึ่งตัว
เมนดันครับฟอเรส
ต่างห้องน้ำตัวนึง
หน้าต่างห้องน้ำลองเข้า
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
เมษาดัน หน้าเปิดซอฟต์ออฟฟิศด้วย
มันจะเดินเข้าเฟสเดี๋ยว
มาลงล่างช่วยได้ปะไม่งั้นก็รอผมรอเวทเมย์ให้อยู่มีกล้องไหนช่วยดูให้หน่อยครับ
ออฟฟิศจะมาพี่ไว้ระวัง
ผมไม่ได้ดูกล้องให้ครับ เจ็บตัวหนึ่งไม่รู้ตัวอะไร วิ่งหนีกระจอก
ได้แล้ว สวย
เอียน่าดันครับ ดันตรงๆเลยฮอลเวย์ล่าง
defuse drop บน
อ่า อ่า
เดี๋ยวพี่ถอยไปเล่นตรงไลน์ออฟไซด์แทนนะ
อยู่ข้างล่างสองตัว
ดูกล้องท็อปบูให้ครับ
ได้ได้ฮะ
ท็อปบูดันสองตัวปิงสี่
โอเค มันแค่บอม
ตัวหนึ่งเล่นโดนตัวหนึ่งดันตามครับ
พี่คอสมุมนี้ได้ พี่คอสมุมนี้ได้
ขโมยแฟง
โซเฟียดันคู่กับฟอเรสครับ สามตัวแล้วข้างบนสามตัวเลยเอียน่าดัน แต่เขาเปียโนไปแล้วเนี่ย
เจ็บยาหน้าดันเป็นโนเจ็บแล้ว
อย่าน่าเลยหนึ่ง
ยาหน้าตาย
Op 4 remaining.
อย่าหน้าตาย
ผมหนีผมหนีเดี๋ยวไปช่วยคุณบอย
อยู่ข้างบน
Down to 15 seconds.
ถอยได้พี่บอยมีโดนอยู่นะ
ปล่อย
โซเฟียอยู่นี่ครับ ping 4 กับ
10 seconds
ปล่อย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 เลยปล่อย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 เลยมันเอาบอมไปแล้วเหรอ
มิสเน่กับมิสเน่ดับ เอาน่าจะเอาไปแล้วกลับ
ใช่
5 seconds remaining.
งั้นรอมันแพ้เลยรอมันแพ้รอมันแพ้รอมันแพ้รอรอ
ผมเคาะเดียวตอน
เข้าแผนบีครับ
รอมันแพ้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 
แพ้ละรีเทคนะ
ฟันเลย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 
โอ้ไม่ตาย
อ๋อไอ้เนี้ยเสียงมันเปิดซอฟต์วอลนี่คุณนึกว่าเปิดซอฟต์วอล่
ใช ใช่
ไม่หนึ่งนะไม่จอพับ
ตี้เต็มมาดิคุณกัตตอนเนี้ยแต่ถ้าเดี๋ยวมีว่างเดี๋ยวให้ทักไปป้าหรือไง
ผมนึกว่าเปิดซอฟต์วอลไอ้บับบูออฟฟิศ
อืม
ที่บอกว่ามันแบนออฟฟิศแล้วมั้งนั่นน่ะ
อื
iPhone
ม
เออเสีย
15 ขายวันแรกพบว่าวัสดุไทเทเนียมทำให้เกิดคราบรอยนิ้วมือง่ายมาก ด้าน Apple ชี้แจงว่าไม่ต้องกังวลเพราะรอยเช็ดออกได้ พร้อมเปิด ขายผ้าเช็ดรอย 790 บาท
เป็นไงลัทธิ ขายผ้ายังศักดิ์สิทธิ์
อยากจะบอกว่า ไอ้ผ้า 790 บาทผมซื้อมาแล้วผมก็ทำหายไปแล้วเว้ย
ฮะ ฮะ
ไอ้ผ้า Apple อ่ะ
ไอเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ผมซื้อมาเพื่อจะไว้เช็ดจอ MacBook Pro ผมไงที่พี่วอนเห็นตอนที่ผมเอาไปพากอ่ะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ เออ เออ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 
นั่นแหละ
ไอเชี่ย
แล้วผมก็ทำหายไปแล้วเว้ย
นี่ไง
We need to locate a bomb.
เป็นไง ทำให้ระลึก
ราคา700 กว่าเลยพี่
ครับผม ยับ
790
ไม่เป็นไร
<laughs>
ทำหายแม่งเหมือนอะไรผืนละ20 บาท ทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอ
เหมือนซื้อกากฮัทเลยพี่อยู่ห้า
Drone has located a bomb.
ปวดหัวชิบหาย ของศักดิ์สิทธิ์แค่นั้นแหละครับ
เอ้ยมีมอซี่เหรอมันอ๋อเฮียมีมอซี่ว่ะ
แต่ผ้ามันดีผ้ามันดี
เออเข้าใจเข้าใจ
มอซี่ได้โดเมสาไปตัวหนึ่งอ่ะ
มีตัวอยู่ hallway dining
วอร์เดนอยู่คิทเช่น
แล้วเมื่อไหร่จะได้ใจเธอล่ะครับ
10 seconds.
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันเนียนอยู่ในล็อบบี้
5 seconds to
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวดูดิกล้องไหนเอ้ยมันไปแล้ว
go.
hallway dining นะ
กล้องไฟเบรนะครับ
ที่มันหลุดหนึ่ง
เฮ้ยกาว่า
Location.
อยู่นั่งชิดประตู
เดี๋ยวโดนอะไรให้นะ
ping 4ครับยังอยู่ ping 4เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
เออ
ไม่ผมจะไม่เอาตัวไปเสี่ยงเดี๋ยวขอยึดกล้องก่อน
ping 4 เป๊ะเป๊ะ
<coughs> ผมดูกล้องได้ผมดูกล้องได้ยังอยู่นะ hallway dining ping 3 ping 3นั่งอยู่
ไปแล้ว กลับแล้วกลับ
ping 3นั่งอยู่
มีใครยิงปะล่ะผมไม่ยิงอ่ะไม่อยู่ใกล้
ping สปินมายิงได้ไหม
ไม่มีใครอยู่ใกล้ยังอยู่นะ
มันถอยไปหน้าเกมแล้วโอเคไม่เป็นไร
ไม่คุณบ๊วยปล่อยเลยไม่มีใครอยู่ใกล้เว้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวผมยึดกล้องก่อน
มันวิ่งมาบูเว้ยวิ่งมาบูเว้ยตรงนั้นไอ้วาเดน ไอ้เชี่ยตามกูโดน ไอ้เด็กเวน
ผมได้กล้องเวสเมนแล้ว มีหนามลิเชียนนะครับ
ได้
มีแจมมิว
ได้เลย
ให้เคลียร์ EMP ไหม
ยึดกล้องไฟแล้วครับ
เดี๋ยวไปเคลียร์ให้ EMP
จะให้ดูกล้องไฟแล้วบอกนะ
พี่บวยบนไฟมีไหมครับผมจะเปิดหน้าต่างจะเจาะ
บนไฟไม่เห็นใครอ่ะตอนนี้ คือกล้องมันดูหลังสัตว์ไม่ได้นะ
ลิเชียนอยู่นี่เว้ยโซล่า
เจาะได้ครับ
เอาโดน recheck ในฟากไรบ้านหน่อยดิ
ดูโดนให้อยู่โดนให้อยู่เมษาเคลียร์ไรบาเคลียร์
วอร์เดนไปไหน
ห้องเล็กเคลียร์
มิว มิวค้ำเคนายครับ
มายึดลายบาร์ได้ป่ะมีใครมายึดลายบาร์ได้ป่ะ ดูกล้องเมษาให้อยู่ไม่มีใคร
ไรบาเคลียร์อยู่
จะเข้าก็เข้าเลย
เออเนี่ยดูเออดูกล้องเช็คโดนเออ
ฮาวอมีนะครับฮาวอมีมิวอยู่
อีกใครทวิตอะพี่บอลเหรอ
เฮ้ยมิวตันมา เออกำลังขึ้นไป
หมุนกล้องได้รัวๆเลยนะคนตายอะ
พี่บอลเล่นเลยอยู่เมษาตัวหนึ่ง
เมษาใช่ไหม
เมษาหน้าต่างใหญ่เอออยู่หลังตู้เนี่ยอยู่หลังตู้เนี่ย ยังอยู่
เดี๋ยวไปยิงจาก
ยังอยู่ไอ้มิวอะ
อันนี้ได้หน้าต่าง
ฮอลเวย์ตู้กระจกครับ
ยังอยู่ไหมตู้กระจก
ดันกลับมาดันกลับมาดันกลับมาประตูเข้าแล้วพี่ประตูเล็ก
ไอ้ไรบาร์ไอ้ไรบาร์พี่บอลระวังลงแล้วป่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าอยู่ไหนแล้วบ้าง
เดี๋ยวดูโดนนะเดี๋ยวไล่ให้เดี๋ยวโดนไล่ให้
เออมันออกไปยัง
ตายตายตายแล้วบ้าตาย
ตายแล้วตายแล้ว
เออตาย
ได้
ระวังข้างล่างกันแฟงให้หน่อยใครมีกล้องเหลือเซตเลย มีกล้องกันแฟงยังกันแฟงบูกับกันแฟงเมนแค่นั้นเลยเดี๋ยวผมโดนเข้าไซฮะ มีเปล่าตอบ
เดี๋ยวผมโดนทิ้งไฟเพชรให้เดี๋ยวโดนทิ้งไฟเพชรให้
ผมหมุนหาอยู่
แป๊บนึงเดี๋ยวผมไอ้นี่
โดนทิ้งไว้ให้แล้วไฟเพชรอะ
เออเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วตัวท้ายอยู่ตรงไอ้ สวิงกลางไซด์เมื่อกี้
ดูกล้องท้ายดูกล้องท้ายไว้ดูกล้องท้ายไว้กล้องท้าย
ปิงสี่ล่าสุด
ตาย
เออจบแค่นั้นเลยสวย
Op 4 neutralized.
Well play อย่า
Well played team.
Well play
เต็มครับ ตอนนี้เต็มอยู่ คุณลิลลี่ชิโร่สวัสดีครับ แต่มาเล่น support แน่นอนผมชอบเล่น support อยู่
เอามอสซี่กับเอาบาเอาอะไรนะ มอสซี่กับดิวมาสุดท้ายก็โดนพวกฟิวแทบกับบาไว้แฮกอยู่ดี โคตรอนาถอ่ะ
มันกันได้ไม่ทั่วหรอกต่อให้หยิบมิวกับมอสซี่มาด่านเนี้ย
Need to locate a bomb.
คือมันเยอะจัดเลยนะ
ยังใต้ดินแน่เลย มีความรู้สึกว่า ท้ายดินมีมอสซี่เฮ้ย
ใช่
เดี๋ยวผมเอาเธอไหมมาช่วยเพิ่มเจาะอีกหนึ่งอัน
ได้
จะจอหน้าหรือหลังก่อนครับ
ไม่รู้ว่ามันมีกันเจาะป่ะผมเห็นแค่มอสซี่ตอนเข้าไปอะ
เมื่อกี้มีแค่มิวอะ
ผมเอา
มิวกันเจาะใช่ไหม
ใช่ใช่
วินมาเคลียร์จอให้
เออโอเค
ถ้าไม่โดนแตกก่อนนะ
งั้นมาเจาะหน้าก่อนได้ระวังแค่รันเอาพอมีวาเดนเนี่ย
เจาะหน้าผมช่วยไม่ได้ต้องให้ด็อก
ลาซีอยู่
10 seconds.
เคนนะ
โดนสุดท้ายนะโดนห้าไฟเพชรอะ
เออ เฮ้ย
5 seconds to go.
โอเควาเดนขึ้นมาจะ spawn หน้าต่างใหญ่เมษาต่างใหญ่เมษา
มีหนามลิเชียนเวสเมน
ดอกมาข้างล่างแล้ว
Located.
ดอกมาข้างล่างแล้วอยู่ข้างล่างแทน spawn ตรงนี้ยิงได้ปะยังอยู่ on ping เลยยืนนะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ซ้ายหรือขวา
มันยืนนะ
ปิงสี่
ขวาใช่ไหม
ยังอยู่ ยังอยู่ขวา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 
ขวาประตูครับ ปิงสี่
นั่งหรือยืน
มาเอาเลย โอเค
เอาบันไดเนี่ย
เอา โอเคเอ้ยมีบูตัวหนึ่งแล้วก็ไดนิ่งตัวหนึ่ง
ไอ้บูขึ้น เดี๋ยวดูบูให้ ลอง บูขึ้นแล้วนะอยู่ข้างเกม เข้าเกมไปแล้ว
เปลี่ยนมาจอดหลังเลยก็ได้นะ
เออได้เดี๋ยวเราไปจอดหรอ
ไปเพกับเกม2ตัวนะ
ต้องเซตโดนให้เวทเมดว่ะเพื่อนตายสอง
ไปกีเจนตัวหนึ่ง ลีเจนกับบูแล้ว
เอ้าไอ้เชี่ยได้ยิงกล้องให้หน่อยเดี๋ยว
ยิงทิ้งแล้วตะวัน ยิงแล้ว
เออ
เจาะได้ข้างหลังไม่มีการเจาะ เฮ้ยมีกล้องเนียนในไซต์นะเฮ้ยปาดหน้าประตูระวัง
เฮ้ยไปได้โอ้เชี่ย
ตาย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 
เออ มีตัวหนึ่งตรงเวทเอเนี่ยระวัง
ไอ ไฟเพคอหน้าต่างนะ
พร้อมยัง ไอ้
เบทเมนเจ็บเจ็บเจ็บ
มันเดินไปตัวเดี๋ยวแป๊บนึง
ลีเจนจะผ่านประตูลีเจนอยู่จะผ่านประตู
ตายสอง
ลีเจนตาย
ล็อกเวทเมนอยู่สิเวทเมน
ไอหลังเสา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 วายหลังเสา
ล็อก งั้นครบแล้วดิ
ผมล็อกประตูอยู่
งั้นเดี๋ยวผมจอดไล่นะเออ
ได้ได้ได้ตาย
Stop standing.
หลังเสาหลังเสา
อีกตัวหนึ่งหลังเสาตัวหนึ่งหลังเสาเดี๋ยวรอเพื่อนได้ป่ะรอเพื่อนได้ป่ะคุณบวยล็อกปืนไว้ก่อนรอเพื่อนมันเดินก่อน
เฮ้ยมันสปริง
no
เจ็บครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งตะวัน Last one inside last one inside
เชื่อเพื่อนมึงเดินหน่อยดิ
อยู่ข้างเสาตะวัน
มีกล้องปะเห็นปะ
ฟังไม่ได้เสียง
ได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังเสาหลังเสากับข้างเสาอะ สวิงอยู่ซ้ายขวา ถ้าตะวันเจาะกระหลาดหน้าได้ ถ้าเจาะกระหลาดแล้วน่าจะล็อกได้ชิวระวังข้างเสาสวิงครับ เสียงมันอยู่ข้างเสา Here on right bro can you get him เฮ้ยเอสต้องมาข้างหลังมันอยู่หลังไว้มันอยู่หลังไว้น่าจะ ขวา
โอ้ยดีเอ้าไม่ใช่หน้าจอ
rotate rotate rotate
One friendly operator remaining.
อยู่หลังกระจกหนึ่ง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 มัน low มัน low มัน low คือไปเข้าหลังได้เปรียบกว่าไปเข้าหลังได้เปรียบกว่ามีกล้องเร็วไปเข้าไปลง West Main มันเลยตอนนี้
แต่คือ
ลง West Main มาได้ครับเสียงยังอยู่แถว rotate ผมฟังเสียงให้อยู่ เสียงวิ่งมาหลังเสาละหลังเสาออกไปเอาไปเจาะไปเจาะไปเจาะนี่นี่นี่ซ้ายเลยซ้ายซ้ายซ้ายเจอ
เจอ
นายชาย
All friendlies have been eliminated.
เอสนี่คือคนในตี้เราเหรอหรือใคร
ใช่ใช่
ตัวสุดท้ายรู้ว่าอยู่ใน site อ่ะรีบวิ่งมันเลยได้ปะเออ เดี๋ยวกูจะจบว่ะ ไปดีละ
รอบนี้มันกลับขึ้นไปชั้นสอง
มีกล้องตอนสวิงออกไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นนะถ้ามีกล้องปะหรือว่ามันเพิ่งมาผมเห็นว่ากล้องนั้นมัน เราไม่มีใครคอให้คุณบวยหรอวะ เพราะว่ามันออกมาตรงประตูอ่ะ
มันสวิงออกซ้ายครับตะวัน
สวิงออก
มันไม่
จากเสาอะ
ซ้าย
ที่ยิงผมอะ
อ๋อไซไก่โอเค
ใช่
ฝั่งซ้ายจะไม่เห็นนะเห็นแค่ฝั่ง
<coughs>
Need to use your drone to locate a bomb.
เต็มอยู่ดิแกตอนเนี้ยภาคใต้ฝนตกอะบ้านผมแม่งร้อนมากอะ คุณยูนิคอร์นสวัสดีครับ 3v1 A 2F เออตำแหน่งเอน่าจะไกลไปหน่อยเมื่อกี้ ผมเอาจอมาละ รอบนี้ผมไม่ได้เล่นบาบ้าให้นะ
ได้เดี๋ยวผมลอง
แฟร์ไปเข้าไลบาร์ได้ปะ
ไล่ยิง
10 seconds to insertion.
แล้ว ก็เปิดหน้าต่างไลบาร์ก็ได้แล้วไปรอเล่นไอ้ตรง
ใช่ผมจะเข้าเดี๋ยวนะ
หน้าต่างไลบรารีท็อปบูอะ
5 seconds to insertion.
รอยิงตัวเมษาก่อน
อ่าฮะ
A bomb must be located and defused.
โกโยเล่นเมษา
เมษาตัวหนึ่งอ่ะเอาปลาสโมกเหรอวะ
เออนั่นเดี๋ยวว่า the fuck
มีมิวด้วย
นี่นะ
งงว่ะ
ผมห้อยได้
สิงอยู่แถวท็อปบูอ่ะ
เฮ้ย โร
เฮ้ยกูล้มมาไฟเพชรเออ
เฮ้ยสวิง ล่างสวยสวย
โซล่าตัวหนึ่งโซล่าตัวหนึ่ง
เฮ้ยเมษาตอนนี้ผมไม่เห็นใครวะเอาไว้จอภาพอีกแล้ว
โซล่าคิเช่นตัวหนึ่ง อ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงกูเสียเวลา
เต็ดแท็บ ชุบได้มั้ยอ๋อตกเหรอ
ชุบได้
ได้แต่เสียเวลาไลฟ์บาร์แป๊บนึง
ไม่ติด มีท็อปไอ้นี้
มันผมเอาโดนเช็ค เมษาไหมเมษ
เฮ้ยทอนอยู่เมทอนเมษาทอนเมษา
เข้าไปหน้าเปียโนละเข้าไปหน้าเปียโน
ทอนเดินเมษา เออ
หลังตู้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 ปิงสามยังนั่งนั่งนั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่ปิงสาม
เคลียร์อยู่ ได้
นั่งอยู่ปิงสาม
ผมโทรแป๊บนึงนะ
ใช่ กล้องแตกว่ะ
ผมรอล็อกล่างบูให้ต้องมีคนเดินข้างบนมีคนเดินป่ะไม่ก็ผมเดินให้
โดน
ออลบออนตายแล้ว
สวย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  เดี๋ยวจอดนะ
ต่อเลยหมอ
ได้เมษานะ
อาวอตัวหนึ่งครับ
ติดไหมแจม วอลแบงได้ไหม วอลแบงเคลียร์ได้ไหมจากท่อบัว
แป๊บนึง
ปิดมันแจมเจาะใช่ป่ะ
ใช่
สวิงสวิงประตู
เดี๋ยวปาให้แล้วปาให้แล้วปาให้แล้ว
ออฟฟิศมีตัวหนึ่ง
มีกล้องไฟไอ มีกล้องไฟเพนะรองท้ายอะกล้องรองท้ายอะ
เดี๋ยวดูให้กล้องท้ายให้ดูใช่ไหม เออดูให้อยู่ถ้าเป็นแฟงอะ
เดี๋ยวผมนั่งเล่นกล้องมีสายแป๊บนึง
เป็นโอเคครับล้มหาวอตัวหนึ่ง
เออ
ประตูห้องน้ำตัวหนึ่ง
เออเออ
ฮาวอลล้มนะ
โดนยึดไฟนะเป็นหน้าเป็นโนตัวหนึ่ง
ห้องน้ำตาย
เลยตัวหนึ่ง
ตัวตายพี่บอย
อยู่ห้องนอนใช่ใช่ห้องนอนตัวท้ายล้มหนึ่ง ไม่รู้ว่าด็อกชุบยังนะ สวย
Operator standing.
สามแยกสวิง
ด็อกครับ
อยู่ไหน
สามแยกสวิงด็อกเปียโนครับ
โทรให้รอบนึง
แพนหลังฮาบอลได้ แต่ว่าดิฟิวดับ
ไปไม่ได้
นอกเคนายครับ
ได้เดี๋ยวผมเอาบอมให้ผมเอาบอมให้ ผมแพนได้โกไม่หน่อย
Defuser is online and active.
โอ้โหเจ็บ
Well played GG
เอ้ ย
Op 4 eliminated.
โอ้
ดีครับ
เสียงโคตรดังเลยแหลมไม่น่าปาตอนนี้เลย
ขอสล็อตเหรอ งั้นเดี๋ยวถามคุณนะให้แป๊บนึง คุณนอมี่เดี๋ยวไอ้กัสมันจะมาแทนอ่ะ ได้ปะ
ได้ครับได้ได้
ขอบคุณครับ thank for the game
ขอบคุณครับ
กดไลค์ให้ก่อน
คุณไว้ตามกาซี่ให้หน่อย
ได้ กัสน่าจะมาแล้ว